คนให้ทั่วๆเนาะให้ผักสุก หอมมากเลย สวัสดีค่ะ น้ำประมาณนี้แหละทุกคนทำน้ำเยอะก็ไม่อร่อยเนาะต้องทำน้ำแบบนิดๆ น่าทานไหมคะทุกคน แกงหน่อไม้เนาะ เสร็จแล้วโอเคปิดแก๊สได้เลยขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะ ทานด้วยกันค่ะแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆมันนะทุกคน แล้วก็เช็คดูว่า เอาน้ำเหนียว หอมมากเลย สวัสดีค่ะ ตามชอบนะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ รีบคนเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนแป้งมันอะทุกคน เขาจะเหมือนแป้ง หอมมากเลยแบบนี้นะ นี่ปลาทูเราเป็นชิ้นเลยทุกคน ใส่ปลาทูเป็นชิ้นเลย คนให้ทั่วๆเนาะให้ผักสุก น่าทานไหมคะทุกคน แกงหน่อไม้เนาะ เสร็จแล้วโอเคปิดแก๊สได้เลยขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะ ทานด้วยกันค่ะแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆใส่ใบยะนางแล้วนะทุกคน ใส่ใบยะนางเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นยายมาจะใส่ นี่ทุกคน หอมมากเลย สวัสดีค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็รีบคนเนาะเพราะว่า เขาจะเป็นก้อนนะทุกคนถ้าเราไม่คน พริกนี่ก็ใส่ตาม หอมมากเลย สวัสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะปลาทู ให้เขามีรสชาติกลมกล่อมเนาะ นัวๆหน่อยเนาะทุกคน หอมมากเลยแบบนี้นะ นี่ปลาทูเราเป็นชิ้นเลยทุกคน ใส่ปลาทูเป็นชิ้นเลยใส่ใบยะนางแล้วนะทุกคน ใส่ใบยะนางเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นยายมาจะใส่ นี่ทุกคน นี่ผักอันนี้คือ บ้านยายมาเรียกผักหวานบ้านเนาะค่ะเนาะ โอเคหรือยังทุกคน เหนียวได้แล้วนะ แกงหน่อไม้ ในหน่อไม้ตอนแรกเราจะต้มใส่ใบยะนางเราจะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะ ปลาทู ใส่ใบยะนางแล้วนะทุกคน ใส่ใบยะนางเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นยายมาจะใส่ นี่ทุกคน ปลาทู โอเคหรือยังทุกคน เหนียวได้แล้วนะ หอมมากเลยแบบนี้ละ ปลาทูเราเป็นชิ้นเลยทุกคน ใส่ปลาทูเป็นชิ้นเลยประมาณไหน ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เนาะเหนียวมากก็มันจะ แกงหน่อไม้ ในหน่อไม้ตอนแรกเราจะต้มใส่ใบยะนางเราจะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็รีบคนเนาะเพราะว่า เขาจะเป็นก้อนนะทุกคนถ้าเราไม่คน พริกนี่ก็ใส่ตาม แบบนี้นะ ปลาทูเราเป็นชิ้นเลยทุกคน ใส่ปลาทูเป็นชิ้นเลย เรากะว่าผักหวานบ้านเราข้าวเบื่อเนาะ บ้านนี้หมายเรียกข้าวเบื่อนะ ข้าวเหนียวที่เราไปแช่น้ำแล้วเราก็มาตำเนาะ เห็นไหมเนาะ เนื้อปลาทูเนาะยายไม้ใส่เนื้อปลาทูนะคะเพื่อนๆเนื้อปลาทู มันนะทุกคน เราก็เช็คดูว่า เอาน้ำเหนียว ใส่แล้วก็รีบคนเนาะเพราะว่าเขาเป็นก้อน เขาจะเหนียวเหนียวนะทุกคน โอเค ใส่แล้วก็รีบคนเนาะเพราะว่าเขาเป็นก้อน เขาจะเหนียวเหนียวนะทุกคน โอเค โอเคหรือยังทุกคน เหนียวได้แล้วนะ ตามชอบนะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ รีบคนเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนแป้งมันอะทุกคน เขาจะเหมือนแป้ง เรากะว่าผักหวานบ้านเรา เหนียวได้ที่แล้ว เราจะเร่งไฟขึ้นนะทุกคน เสร็จแล้วจะใส่ผักเนาะทุกคนจ้ะ คนให้ทั่วๆเนาะให้ผักสุก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ยายมาจะมาแกงหน่อไม้เนาะทุกคนจ้า นี่คือหน่อไม้เราต้มใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็รีบคนเนาะเพราะว่า เขาจะเป็นก้อนนะทุกคนถ้าเราไม่คน พริกนี่ก็ใส่ตาม หอมมากเลยแบบนี้นะ ปลาทูเราเป็นชิ้นเลยทุกคน ใส่ปลาทูเป็นชิ้นเลยลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็รีบคนเนาะเพราะว่า เขาจะเป็นก้อนนะทุกคนถ้าเราไม่คน พริกนี่ก็ใส่ตาม น่าทานไหมคะทุกคน หน่อไม้เนาะ น่าทานไหมคะทุกคน หน่อไม้เนาะ เหนียวได้ที่แล้ว เราจะเร่งไฟขึ้นนะทุกคน เสร็จแล้วจะใส่ผักเนาะทุกคนจ้ะ เสร็จแล้วโอเคปิดแก๊สได้เลยขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะ ทานด้วยกันค่ะแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ ในหน่อไม้ตอนแรกเราจะต้มใส่ใบยะนางเราจะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะ ปลาทู โอเคหรือยังทุกคน เหนียวได้แล้วนะ ใส่ใบยะนางแล้วนะทุกคน ใส่ใบยะนางเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นยายมาจะใส่ นี่ทุกคน ใส่แล้วก็รีบคนเนาะเพราะว่าเขาเป็นก้อน เขาจะเหนียวเหนียวนะทุกคน โอเค ตามชอบนะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ รีบคนเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนแป้งมันอะทุกคน เขาจะเหมือนแป้งผักหวานบ้านหรือผักกั้นตรงเนาะ ใส่ผักเยอะๆทุกคนจ้ะ เวลาเรากินแล้วเราจะชอบกินผักเราก็ต้องใส่ผักเยอะๆ โอเคหรือยังทุกคน เหนียวได้แล้วนะ แกงหน่อไม้ ในหน่อไม้ตอนแรกเราจะต้มใส่ใบยะนางเราจะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะใส่ใบยะนางแล้วนะทุกคน ใส่ใบยะนางเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนั้นยายมาจะใส่ นี่ทุกคน ใส่แล้วก็รีบคนเนาะเพราะว่าเขาเป็นก้อน เขาจะเหนียวเหนียวนะทุกคน โอเค มันนะทุกคน แล้วก็เช็คดูว่า เอาน้ำเหนียว น้ำประมาณนี้แหละทุกคนทำน้ำเยอะก็ไม่อร่อยเนาะต้องทำน้ำแบบนิดๆประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เช็คดูว่า เอาน้ำเหนียว ใส่ลงไปเลยค่ะปลาทู ให้เขามีรสชาติกลมกล่อมเนาะ นัวๆหน่อยเนาะทุกคนตามชอบเนาะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ รีบคนเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนแป้งมันอะทุกคน เขาจะเหมือนแป้งสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ยายมาจะมาแกงหน่อไม้เนาะทุกคนจ้า นี่คือหน่อไม้เราต้มใส่ เห็นไหมเนาะ เนื้อปลาทูเนาะยายไม้ใส่เนื้อปลาทูนะคะ